ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
วันนี้นี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับคุณผู้ชมครับเค้กร้านเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยยังสวยด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเค้กฝรั่งเศสสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะอร่อยหรือหน้าตาเป็นอย่างไรมองบลังครับ สวัสดีน้องอ้อม
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
แหมร้านมองบังนี่คุณผู้ชมมีที่เชียงใหม่ด้วยนะพอมีที่กรุงเทพปุ๊บหลายๆคนต้องรีบตามมาทานเลยเซลงเซเลบนี่มากันเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างวันนี้แบบพี่มาเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำให้
ก็ถ้าแนะนำก็จะเป็นมองบรังไอซ์ค่ะ เป็นกาแฟสูตรของที่ร้านอารมณ์ของมองบรังไอซ์จะคล้ายๆกับคาปูชิโน่ค่ะ แต่ว่าเราจะเอาครีมเกาลัดมาใส่ในกาแฟ มันก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็ความมันของเกาลัดมากขึ้น ถ้าวิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ เป็นกาแฟสองช็อตค่ะ ผสมกับครีมมองบรัง นมผสมแล้วก็เป็นไซรัปค่ะ เทใส่ถ้วยใสค่ะ คนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพค่ะ
มีเค้กอะไรทานคู่กันไหม
ก็ถ้าเค้กก็จะเป็นตัวมองบลังค่ะ ตัวนี้ก็จะทำจากเกาลัดเหมือนกัน เป็นมูสเกาลัดค่ะ นุ่มๆ ด้านในจะมีเป็นครีมสดนิดนึง
ด้านหลังเราสองคนเนี่ยโอ้โหเค้กสวยๆอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลยที่ร้านมองบังสาขากรุงเทพนะครับอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ ตมที่ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จาก อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับโทรไปขอส่วนลดได้เมื่อซื้อสินค้ากับ อี พี พี นะครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเคยเป็นพิธีกรคู่กันในงานนอกอีเวนต์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วงานเป็นไงพี่ตี
เละทั้งงานค่ะ แย้มาที่บ้านก็ดีแล้วพี่มีเรื่องปรึกษานะเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมมาก
แล้วมาถามอะไรตอนนี้ล่ะคะ คือนี่แย้มมาพร้อมกับแบกท้องที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันมาเลยนะเนี่ย
คือพี่อยากจะเปลี่ยนหน้ามากเลย
จริงๆแล้วโหงวเฮ้งก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
เราเหลาเฉาก๊วยไงไม่รู้อะ
จะดีเหรอคะ เข้าไปสองต่อสองได้เลย ไม่เจ็บนะนิดเดียว
เฮ้ยชอบเปลี่ยนหน้าเลยนะเอาแบบดีๆเลยนะเออโอ้
ได้
โอ้ย โอ้ยโลกไหนโลกไหนโอ้ย
โอ๊ยเหนื่อยทั้งหมอเหนื่อยทั้งคนไข้เลย ดูกระจกดูกระจกเป็นไง
พี่ พี่เอาจมูกโด่งๆ
อ้าวก็นี่ก็โด่งนี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่เอาจมูกงี้พี่เอาจมูกโด่งๆงี้เดี๋ยวพี่กระโดดไปไหว้เจ้าพอดีเด้เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่นะขอหน้าใหม่เลยนะ
ได้เลย
อ้าวโอ้ โอ้ยโลกหนังโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้
เฮ้ยเป็นไงเห็นไหมหน้าดูมีมิติมากตั้งเยอะนี่นี่หันหันข้างๆเห็นปะหน้ามีมิติมากมีความว้าวมีความนูนจมูกนี่โด่งปลายแหลมมาเชียเนี่ย
อันนี้มันสี่มิติเลยนะพี่อยากได้แบบเกาหลี
อ๋อนึกออกแล้วไปเลยดีกว่า
เจ็บกว่าเดิมอีกโอ้โหโอ้ ตึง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  สุดยอดเลยค่อยยังชั่วหน่อยเหมือนใส่เข้าไปทุกทีแล้วเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงว่าหน้าอย่างเงี้ยจะอยู่กับพี่นานเท่าไหร่อะฮะ
ค่ะ อยู่ อยู่ห้านาที
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
อืม
นี่แค่ห้านาที
ใช
มันอ่ยู่ได้แค่นี้เองเหรอ
เพราะมันเป็นซิลิโคนจากเมืองอืมน่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนๆพี่ทำตามคำพูดวันนี้จะทำของอร่อยให้แย้กินกันแล้วกัน
อาจารย์ ไปแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะชนแก้วหน่อยนี่เห็นไหมถ้วยสวยไหมถ้วยกรุณพล
อ่าหมดแก้วอ่ะทำไม
โอ้โหหมดแก้ว โอ้โหเป็นคนชอบหวานมากเลยเนาะ
ใช่อิ่มอร่อย
วันนี้เรามีนะครับถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับมอบให้หนึ่งกระเช้านะครับผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้หนึ่งชุดนะครับเอาไปใช้เลยนะครับตรงนี้มีสองป้ายนะจ๊ะเลือกดีๆนะครับป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์ครับป้ายที่สองเป็นกล่องใส
ค่ะ
อี พี พี นะครับเลือกได้จะได้เครื่องดูดฝุ่นออโต้มีระบบเก็บสายไฟอัตโนมัติแต่ถ้าเลือกพลาดนี่ครับเอาหลอดไปดูดฝุ่น
โอ้โห
แล้วก็เก็บในถุง นี่มีระบบเก็บให้ด้วยลองเลือกดูครับ
เก เลือกเอาซูชิแล้วกันค่ะอยากกิน
หมายเลขสองหนึ่งสองสามตึ๊ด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 ชงแวงเครื่องดูดฝุ่นออโต้ แต่ถ้าเกิดเลือกพลาดนี่แหละครับโอ้โหจะได้หลอดไปดูดฝุ่นเอาเอง วันนี้ขอบคุณหญิงแย้มากเลยนะคราวหน้าฝากเอาซิลิโคนอยู่เจ็ดปีพี่นะ
เจ็ดปีนะได้
ได้ได้ขอบคุณมากครับ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือน่าทานมากเลยนะครับเขามีหลายสูตรนะทั้งสูตรโบราณสูตรอยุธยาสูตรรังสิตแต่ที่รามคำแหง เก้าสิบสี่ทับหนึ่งเนี่ยเขาเป็นสูตรใบไม้ครับ
ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีค่ะคุณตี
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่มีหลายสูตรแต่นี่เขาบอกเป็นสูตรใบไม้เป็นยังไงฮะสูตรใบไม้
ของเราเนี่ยเป็นร้านที่เปิดมานานแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะที่นำใบโหระพามาทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวทำให้ยิ่งมีรสหอมอร่อยยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยจะต้องทานคู่กับกากหมูเจียวใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำซุปโดยเฉพาะน้ำตกนี่เข้มข้นมากเคล็ดลับคืออะไรครับ
น้ำซุปคือหัวใจสำคัญของความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือเลยค่ะต้องปรุงให้มีกลิ่นหอมรสเข้มข้นกลมกล่อมที่ร้านเลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำข้นมาปรุงทำให้น้ำซุปเข้มข้นแล้วยังหอมกลิ่นเครื่องเทศมาแต่ไกลช่วยชูรสชาติทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือของที่ร้านหอมน่าทานโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องลองแล้วล่ะครับ ลองแวะมาชิมดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรใบไม้เขาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับมาได้ที่ร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกตั้งนะคะสูตรเด็ดใบไม้นะคะอยู่มาตาเซ็นเตอร์นะคะรามคำแหง เก้าสิบสี่ทับหนึ่ง
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้ทางร้านเนี่ยขายดีมีกำไรแน่นอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด